พี่ปืนขอขี่ได้บ้างไหมขอขี่ได้ปะ R1M เนี่ยนะโอ้ขอบคุณครับ โอ้ยมะขาม R1M ไม่กล้าเข้าโค้ง โอ้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel mnf RiderTH อยู่กับผมในมะขามครเดิมนะครับ เฮ้ยจากคลิปที่แล้วอ้าวถุงมือหายจากคลิปที่แล้วที่บางตาลบอกว่านายมะขามครับเรามาเที่ยวทริป XMAX กันหรือเปล่าปรากฏว่าไอ้ตายสิโอ้โหแต่ละคัน ไอ้ตายสิแล้วผม XMAX อยู่คันเดียวทุกคนดูดิ โอ้โหไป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 เดี๋ยวเขาว่าเขาจะไปร้านคาเฟ่กันตอนนี้เราอยู่กันที่เนินนมสาวนะครับอยู่ที่สะเดานะครับ ไปครับไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ว้าวตามมาตามมา อุ้ยR1M อุ้ยดูแต่ละคันดิตามไปแล้วตามไป ว้า นี่พี่เมย์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปเลยพี่เมย์เอ้ยมันคงไปโอ้ยยัดแก้ โอ้โห สุดจัดมาลัดบอก โอ้โหตามไม่ทันเลยว้าว ว้าว XMAX ก็ไม่คงลอยเหมือนกันนะเนี่ย อันน่ แซงเลยแม็กแซงแม็กแซง XMAX แซงแล้วเว้ยแม็กแซงได้เป็นร้อยแล้วเว้ย มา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 ตามมาตามมา โอ้ยเบียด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 z800นี่300ครับผม300ผม300เองครับ เฮ้ยไม่รีบไปรีบออกจากโค้งเฮ้ยเฮ้ยบิดไม่แรงเลยว่ะ <laughs> อ่ะดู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  โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ว้าว อะไรเนี่ยนินจา300เหรอ XMAX ขอแซงนะเว้ย <laughs> นี่โค้งซ้ายเนี่ยมะขามถนัดนักนี่ เอ้ยไปไปออกจากโค้งเร็วๆไป เฮ้ยขอมันๆหน่อยดิทุกคนขอมันๆอ้าวถึงแล้วโอ้ย ยังไม่ทันมันเลยว่ะ <laughs> ทริป XMAX คิดดู ทุกคนคิดดูนี่คือทริป XMAX แม่งเอ้ย แต่ละคันรวมกันเป็นหมื่นซีซีเราสารเนไปจอดข้าง650ดีกว่า XMAX ก็มากันได้นะครับทุกคนไม่จำกัดซีซีจริงๆไอ้บ้าเอ้ยโดนหลอกมาอันนี้R1นี่R1มาจอดข้างเราคิดดูคิดดู ถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยครับ แม่บวกเหมือนรถยนต์เลย <laughs> ทุกคนดูแล้วกันครับว่าคันไหนแปลกเพื่อน นี่บางตาลบอกว่านี่มะขามครับ มาเลยทริป xmax นี่วันนี้เป็นทริปที่ใหญ่มากเลยมี xmax หลากหลาย CC นายมะขามจะได้พบเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยนายมะขามด้วยความดีใจได้ออกทริป xmax ไงพอมาปุ๊บ ไอ้สัตว์กูแทบจะเลี้ยวหลังกลับไปเอาz800เลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็ไปกินร้านคาเฟ่กันชื่อร้านอะไรอ่ะยายอุบลข้าวยำนะครับ ยายอุบลข้าวยำ
ได้อะต่อ
ไหนวะมาแล้วจังหวัดเอ้ยแอด <laughs> คิดว่าจอจาน <laughs> แอดไล่อาต่อไล่อาต่อโอ้ น้ำเขียวปัดเลย
ที่ไม่แม่งไหม
ทริป XMAX ถ่ายยายเลย <laughs> ทำไมตามไปไหนมา
ผมหลง
แหมเนี่ยตาม XMAX ไม่ทันคิดดูแต่อี คนอื่นก็มารวมตัวหมดแล้วตาลหายไป
หาเมียน้อยมาไง
ฮะ
ไปหาเมียน้อยมา
จริงเหรอ เป็นไงเมียน้อยคนที่เท่าไหร่สี่
คนที่8
คนที่8เลี้ยงไหวยังไงวะ
ผมเลี้ยงคนละจังหวัดเลย
ไปกินน้ำกินอะไรดีกว่าไป เอาละครับเราเดินทางกลับแล้ว เฮ้ยกำลังเดินทางกลับแล้ว กูจะตามทันไหมวะเนี่ย พี่ปืนขอขี่ได้บ้างไหมขอขี่ได้ปะ R1M เนี่ยนะโอ้ขอบคุณครับ เอ้ยได้ขี่ R1M แล้วก็เอ้ย ไป นี่
อันนี้มันสตาร์ทยังไง
นี่สตาร์ทกำเบรกเลยครับเอา stand ขึ้น เอาไปมาแล้ว ได้ไหม สตาร์ทสีแดงสีแดงสีแดง อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูตื่นเต้น เริ่มความตื่นเต้นมากเลยพี่ก็ให้ลองขี่ R1M โอ้ยก็ไปกันหมดแล้ว อ้าวแล้วสตาร์ทไงวะเนี่ย โอ้ ยว่าขามา R1M อะไรวะเนี่ยมันขี่ยากจัง ไปพี่ไป โอ้ยขอบคุณพี่ปืนมาก โอ้ยมาขามา R1M เว้ย โอ้ย โอ้ยโคตรเท่ เฮ้ยมาขับโค้งโคตรง่ายเลย โอ้ยไม่กล้าเข้าโค้ง โอ้ หายไปไหนหมดแล้ว โอ้ยครบครบครบ โอ้โห กูขี่ XMAX ดีกว่า พี่ปืนหายไปไหนวะ พี่ปืน มาแล้วพี่ปืนมาแล้ว โอ้โหดูโค้งดูโค้งR1M โอ้ยยันแค่ โอ้โหแป๊บเดียว120โคตรโหดเลย พี่ปืนหายไปแล้ว หุย โอ้โห มันรู้ว่ามันจัดขนาดนี้วะเนี่ย ให้พี่ปืนไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมรอแป๊บรอพี่ปืนแป๊บโอ้โหกูทิ้งเจ้าของรถเลย ไปเลยไปเลยเฮ้ยแกชิวจัดเลยวะไปเลยไปเลย แกขี่ XMAX ได้โคตรชิว เฮ้ยมันเด็กได้รถใหม่ เฮ้ยสปอร์ตมันก็โค้งมันมากเลยว่ะทุกคน เออก็โค้งง่ายมาก รู้สึกมั่นใจมากเลย โอ้โหโอ้โหพี่ปืนครับพี่ปืน <laughs> พี่ปืนอย่าบาดโค้งนะพี่ปืนนะ <laughs> เฮ้ยผมเริ่มชอบR1แล้วว่ะ อันนี้ เจ้าบังตาล บังตาลนายก็เห็นนะมะขามเลยR1หรือเปล่า อันนี้ แซง เอ้ยแซงตาลดีกว่า ว้าว ว้าวเอาชิดพื้น โอ้ยทันแล้วทันแล้วทันแล้ว แม่ขี่ตัวฟัดนี่มันทันเล้าใจจริงๆเลยว่ะ ว้าว เฮ้ยมันก็ไม่ได้เมื่อยอย่างที่คิดนะเว้ย โอ้ยแต่ เมื่อยมือละ <laughs> เจ้าของรถหายไปแล้ว <laughs> ทันแล้วเว้ยทันแล้ว ว้า เฮ้ยนี่มันใกล้จะถึงแล้วเหรอ เฮ้ยเราไม่ได้มันแล้วเหรอ เฮ้ยมันเป็นด่านอะไรวะเนี่ย แม่เจ้า นี่มันด่านไปอะไรวะเนี่ย ตำบลสำนักขามตำบลผมนี่ว่าตำบลสำนักขาม <laughs> ผมมาสร้างตำบลไว้ตอนไหนนี่อยู่ เฮ้ย โอ้โหดูในกระจกโคตรเท่ดูในกระจกแน่โคตรเท่ <laughs> เออมะขามโคตรเท่เลย วันนี้นายมะขามจะมาประกาศศักดาด้วย R1M อ๋อ เด็กคือหมอจริงๆเลยนะมะขาม วู้ เป็นไง เดี๋ยวเขาตามมา ทุกคนต่างมองเป็นตาเดียวกันเอาไปจอดด้านหน้าดีกว่าโอ้ยโอ้ยร้อนขาว่ะโอ้ย ร้อนขาจัดเลยนี่จอดนี่ดีกว่า
มึงทำ XMAX อ่ะ
XMAX อยู่พี่ปืน
ฮะ
พี่ปืนเค
ฮะ
พี่ปืนพี่ปืน
พี่ปืนขี่ XMAX
ใช่
แล้วก็ทิ้งพี่ปืนเลย
เออทิ้งเลย <laughs> เออเจ้าของรถอยู่ไหนวะ เจ้าของรถหายไปแล้วอ่ะ พี่ยึดไว้
นู่นอยู่ด้านหลัง
เฮ้ยพี่ยึดR1ว่ะ
นู่นมาแล้วมาแล้ว
เออ
ก็ชั่วเลย
<laughs> นี่เขาจะไปไหนกันต่อเลย
นู่น XMAX เอาไปเอา XMAX ก่อน
เออช่างเขาเรายึดแล้ววันนี้ <laughs> ไม่รู้จักอะไรนะมะขาม R1M ซะแล้ว
มาแล้วเจ้าของมาแล้ว
เฮ้ยมันเจ้าของ จะแลกคืนไหมแลกคืนไหม แลกคืนไหม
อะไรนะ
แลกคืนไหม
จะเอาคืนหรือเปล่า
นี่เขาจะกลับไปได้ไหมพี่จะกลับทางนี้เดี๋ยว
โอเคงั้นแลกคือโอ้โหร้อนร้อนร้อนไข่มากเดี๋ยวจอดให้ดีก่อนเจ้าของเมาคืนแล้วว่ะ <laughs> อุ้ยสุดยอดว่ะ ไม่งุ้ยแรงจัด โอเคขอบคุณมาก เข้าโค้งโคตรมันเลย ให้มันเข้าโค้งง่ายมากเลยพี่
ตอนนี้ก็ง่าย
<laughs> คันนี้ก็ง่าย <laughs> แต่เร่งไม่ค่อยขึ้น <laughs> เร่งยากไปพี่ไปไปไป
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปืน
ทางลงครับ
แต่เดี๋ยวแยกเลยเหรอโอเคครับ
นี่เขาไปไหนกันก่อนนี้
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไปไหนกันก่อน
เขาไปเซเว่นกันก่อนไหมอันนี้
ไม่ทราบเหมือนกันพี่อาจนำไปแล้ว หล่อไหม ถามหน่อย เมื่อกี้ผมหล่อไหม
รอครับ
หล่อ
มากเลย
ใครๆก็ว่างั้นครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปืนมากเลยนะครับที่สงสารนายมะขามนายมะขามพา XMAX ครับทุกคนเอ๋ยแล้วแกก็ให้ลองยืม R1M อุ้ยมันป้ายยาดีจริงๆเลยว่ะดูดิ ป้ายยาดีจริงๆเลย R1M ป้ายยาสุดยอดเลย
เอาเลย
ไปครับไปโอเคครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยววันต่อไปนายมะขามจะมีอะไรมาชมก็ฝากติดตามชมกันด้วยเดี๋ยวเราจอดเซเว่นกันก่อน แม่โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับตามพี่เทพอ่ะ
โคตรเท่เลย อุ้ยแซงผมในโค้งเลยอ่ะ
ฮะ
แซงผมในโค้ง
แน่นอนแน่นอน
ไม่สุดเลยอ่ะ
<laughs> skill พี่มีเยอะเพียงแต่ว่ารถไม่รองรับว่ะ <laughs>